บางทีเราก็อยากจะเชื่อใจมันนะแต่การกระทำมันก็ไม่ใช่
ใช่ไหม
ถูกไหมเออแล้วก็ต้องฟังหูไว้หู
อืม
ดูการกระทำดีกว่าใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะเฮ้ยอย่าเพิ่งว่าเฮ้ยเขารักเราอ่ะเออ
แน่นอน คำว่ารัก
พูด
เจอกันสามวันรักและเป็นไปไม่ได้
คือ
ใช่ไหม
แหมยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวเองคือไม่อยากจะพูดเลยจริงๆเออ
เจอกันสามวันรักแล้วเป็นไปไม่ได้นั่นก็คืออาอาการหลงมันไม่ใช่ความรักเออ
อืมบางทีมันก็นะ ก็แล้วแต่แต่คนอีกเนาะบางคนก็
ต้อง รักอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะต้องใช้สมองด้วยเอออันนี้เป็นสิ่งสำคัญอืม
อืมนะคะ ใช่เอามาดูข้อที่สองกันดีกว่าเขาบอกว่าเจ้าชายในฝันไม่มีอยู่จริงอืมถ้าคุณเผลอไปชอบใครที่ห่างไกลจากภาพความฝันที่คุณตั้งไว้เนี่ยควรลองเปิดโอกาสให้เขาความสัมพันธ์แบบนี้มักจะจริงจังและก็ยั่งยืนกว่านะเฮ้ยอย่าเป็นฉันเมื่อก่อนเนี่ยชอบดูนั่งดูซีรีส์เกาหลีโอ้โห
อืม
พระเอกทำไมมันดีจริงๆเนอะขับรถเบนซ์มาส่ง
หายาก
ขับ
หายากที่เป็นอย่างนี้
ขับรถเบนซ์มาส่งเสร็จแล้วพาไปดินเนอร์
ฉันก็แอบฝันใช่ไหมว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นอย่างนั้น
ส่งเสื้อ ส่งชุดราตรีมาให้อย่างเงี้ย
พูดเสียงเกาหลีสิ อะไรงั้นพูดเสียงเกาหลี
พี่ชาย พรุ่งนี้ ฉันอยากกินข้าวน่ะพาฉันไปกินหน่อยสิเหมือนไหม
ต้องให้พี่ลีโอ มาได้พี่ลีโอพูดเอ้ยโอเค
จริงเหรอไม่ตายแล้วที่ฉันพูดเหมือนนะอืม
เออ เอาใหม่สิ
แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
<laughs>
นะสำหรับใครชอบผู้ชายในฝันนะคะอ่าก็เลือกดูนิดนึงนะบางทีเขาอาจจะแฝงกับการที่มาหลอกคุณก็ได้เออให้ทุกอย่างสุดท้ายเป็นไงล่ะก็เสียไปทุกอย่างเหมือนกันอืม
ค่ะ นะ สูญเสียหมด
ค่ะก็ต้องลองดูดีๆ
เสียความรู้สึกเสียใจเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อ่า อืม เจ้าชายเจ้าชายกบก็ได้นะเออลองดูจุบจุบเขาอีกทีเขาอาจจะกลายเป็นเจ้าชายเหมือนในนิทานก็ได้เดี๋ยวขอตัวไปอ่านนิ
อืม เพ้อละเพ้อละ
ขอตัวไปอ่านนิทานแป๊บ
ออกแนวเพ้อ
อ่าข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าเวลามีความรักสมองกับสติคงไปด้วยกันนะคะเพราะว่ามันจะลดความเจ็บปวดน้อยลง
อื
อืมอย่า
ม
รักจนไม่ลืมหูลืมตาเอออย่ารักจน
นะ แยกแยะให้ออกด้วยเออว่าอะไรเป็นยังไง
เออแยกแยะไม่ออกนะคะว่าอันไหน เออว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือเรื่องโกหกนะ
อืม นะ
อ่าอย่าน้ำตาไหลอย่าน้ำตาไหลอึบไว้ เปล่าไม่ได้บอกตัวเองนะคะบอกคนแถวนี้
<laughs> เออ
<laughs> อ่าข้อต่อไปนะคะอย่าเสียเวลาตามตื้อคนที่ปฏิเสธคุณ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะรู้ดีว่าตัวเองต้องการอะไร
อืม ใช่ไหม
ถ้ามันอยากจะไปก็ปล่อยมันไปเถอะ
ปล่อยปล่อยเลยถ้าอยากไปก็ไป
อืมอย่าไปตามมันเลย
อยากกลับมา
สวยเลือกได้
ผู้ชายมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าไปง้อมันมากอ่ะ
อืม
มันจะแบบยิ่งไปยิ่งไปเออถ้าเรายืนเฉยๆอะ
เออ แต่เราอย่าไปเล่นตัวมากนะนี่เคยแล้วจริงๆ
มันจะมาเอง เล่นตัวมากก็ไม่ได้
อืม เออไม่อะไรก็ไม่ไม่ไม่สุดท้ายมันรำคาญไปก็ไปอะไรอย่างงี้
<laughs> ช่างหัวมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอออันไหนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วไม่ตามว่ะ
เออ
เออนะข้อต่อไปนะคะการเป็นตัวของตัวเองไม่เสแสร้งนะคะจะทำให้คุณมีความรักที่ happy อย่างแท้จริง
จริงอันนี้จริง
อืม อยากจะทำอะไรก็ทำ
อืม
นะ ตามใจไปเลย
แต่ค่อยๆปล่อยนะแต่ค่อยๆปล่อยนะ
จะผายลมก็ผายลม
ไม่ใช่แบบว่าสามวันหรือว่าวันแรกอะไรเงี้ย บอกว่าตัวเองเป็นยังไงเผยท่าแท้
อืม
จะเลิกก็เลยจะตดก็ตดอันนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
เขาคงตกใจแล้วก็วิ่งหนีเลย
จะบอกว่าเคยมาแล้วปีนึงยังรับไม่ได้เลย ยิ่งยิ่งนานเท่าไหร่แล้วยิ่งมาทำกิริยาแบบนี้ยิ่งรู้สึกว่ารับไม่ได้
แล้วจะพูดว่าวันแรกไม่น่าเลยอะไรอย่างนี้
เออตอนแรกๆทำอะไรนะไม่แรกๆโอ้ยจะทำอะไรจะเลอจะอะไรก็ดูดีเออขำตลกหลังๆมาหืมหน้าก็เบื่อแล้วยิ่งมาทำกิริยาแบบนี้อีกยิ่งไปไกลๆเลย
ยิ่งน่าเบื่อไปอีก
เออไม่ไหวนะว่า ตายต่อไปนะคะ เวลาที่เหมาะจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ไม่ใช่หลังจากเพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ แต่ว่าเพราะตอนนั้นคุณอาจจะต้องการแค่ที่พักใจ
ใช่
อืมก็
อันนี้จริงๆ
ค่ะ ก็คือว่า
ต้องการแค่ที่พักใจ คนแถวนี้อาจจะเป็น เออ
ไม่ใช่แต่เขาหรอกฉันด้วยไม่ใช่นะ
เออ
ก็คือ <laughs> ไม่ก็คือว่าก็คือให้เวลาเขาหน่อย ถ้าสมมติว่าเออการเวลาว่ามันจะไปเดี๋ยวมันจะกลับไปคบกับแฟนใหม่เอ้ยแฟนเก่ามันอืมเราก็ต้องแบบรอดูเชิงไว้ก่อน
อืม อืม อย่าใช้คำนี้ อย่าใช้คำว่ามันไม่สุภาพ
อะไรนะคะเอาหูออกทำไม อ๋อ รับไม่ได้เหรอ
เออ
นะเออเราก็ต้องเออให้เวลาเขา ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเลิกกันจริงๆก็ให้มันเลิกขาดไปเถอะ อย่าไปจ่อรออย่างนั้นมันมันไม่ดีอืมมันทำให้เราเสียใจไปด้วย
อืม ค่ะ เจ็บด้วยเนาะ
เนาะอืมนะจำไว้นะคะ
<laughs>
แล้วก็ <laughs> อะไรอะไรนะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ ในทางคนตรงกันข้าม ถ้าคุณคิดจะคบกับผู้ชายที่เพิ่งอกหักเนี่ย ก็ต้องเตรียมใจไว้ครึ่งนึงด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้รักคุณจริง อย่างว่าก็เห็นเป็นที่พักใจ
ใช่ ศาลาพักใจอะไรประมาณนี้
อืมไปศาลาคนเศร้าไปเลย
<laughs>
นะ เตรียมมาอยู่นะคะ เขาบอกว่าข้อต่อไปนะคะ การมีคนรักไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา อาจเหมือนอาจเหมือนว่าปัญหาเก่าๆของคุณหมดไป แต่เชื่อสิว่าถ้าคุณได้พบกับปัญหาใหม่ที่ต่างไปจากเดิมหรือบางทีอาจจะน่าปวดหัวกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ก็คือบางคนคิดว่าเฮ้ยการมีแฟนนะเป็นการแก้ปัญหาแต่เปล่า เดี๋ยวมันต้องไปมีคนอื่น เดี๋ยวมันก็ไปนู่นนี่นั่นอาจจะสร้างปัญหาเพิ่มให้กับคุณก็ได้
อืม นะ
ฉะนั้นก็อย่ามีเลยดีกว่าตัดปัญหาอยู่คนเดียวสบายใจดี
อืม นะ
นะ
นี่แหละก็เกี่ยวกับเรื่องรักๆที่นำมาฝากกันในวันนี้เนาะ
ค่ะ อ่า
ก็
รักต้องควรมีสติด้วยเนาะ
เอ่อ ควรมีสติ
อืม
ควรใช้สมอง สมองเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
นะ
ใช้ใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้สมองด้วยนะ
ใช่เนาะ
อืม
อ่า สำหรับช่วงนี้เวลาก็หมดแล้ว
ค่ะ
แต่ช่วงหน้าเนี่ย เรื่องราวของธุรกิจดารายังรอคุณอยู่ค่ะ รอติดตามชมสักครู่ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง special ดารา
ค่ะ ว่านะคะว่าดาราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เดี๋ยวนี้เขามาหันทำธุรกิจกันทั้งนั้น
อืม
อ่ะแต่น่าแปลกใจนะคะว่านี่อาจจะเป็นธุรกิจของนักร้องที่เขาเพิ่งเข้าวงการด้วยนะเออเมื่อไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็อายุยังน้อยอยู่แต่เขาว่ายังผันตัวมาทำธุรกิจแล้วอืมเรียกได้ว่าเก่งและแถมยังหน้าตาดีด้วยแล้วก็มีความสามารถจริงๆนะ
อืม ค่ะ
อ่าบอกกันเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักหนุ่ม วงเป็นนักร้องบอยแบนด์สามคนอืมวงรุกี้บีบีเออเคยได้ยินไห่มเขาอยู่ค่าย
อืม นี ค่ะ
อาร์ เอส เมื่อกี้บอกไม่รู้จักอยู่เลย
ค่ะ รู้จักแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอรู้จักแล้วเหรอ
แกล้งอำเล่นๆแม่
อันนั้นน่ะน่ะนะนะ อ่าก็คือหนุ่มเอียงนะคะหนึ่งในสมาชิกวงรุกี้บีบีนั่นเองนะคะอ่าก็ได้ผันมาจับธุรกิจเปิดร้านส้มตำอืมชื่อร้านก็เข้ากับบรรยากาศความรักเมื่อกี้เลยร้านตำใจ
อืม โอ้โห
โอ้โห
บรรยากาศแบบเศร้ามาก
อืมไม่ได้ไป
ชื่อ ชื่อร้านแบบเศร้ามาก
เออไปกินส้มตำแล้วไม่ใช่แบบน้ำตาไหลไปด้วยเนาะเผ็ดอะไรอย่างนี้นะก็บอกว่าเป็นหนุ่มหล่ออนาคตไกลเลยก็ได้นะคะสำหรับหนุ่มเอียงสิทธาสภานุชาติหนึ่งในสมาชิกวงรุกกี้บีบีนะของค่าย อาร์ เอส เจ้าของเพลงเคยได้ยินไหมเพลงแฟนเก่าอย่าเอาอย่างเคยได้ยินปะ
แฟนเก่าอย่าเอาอย่างอืม
เออร้องไง
นะอืมลองอย่าให้ร้องเลยเดี๋ยวคนจะวิ่ง
เหรอเออ
เสียงสวรรค์
และล่าสุดนะคะกับผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตเนี่ยของเขานะคะชื่อเรื่องว่ากากับหงส์ทางช่องแปดอ่าฉันเคยดูอยู่นะก็แสดงดีเลยทีเดียวนอกจากนี้นะคะก็ยังในวงการบันเทิงเนี่ยหนุ่มเอียงก็หันมาจับธุรกิจร้านอาหารนะคะชื่อเก๋ไก๋ชื่อร้านว่าตำใจอยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์อีกด้วยอ่างานนี้นะคะได้มีการเปิดร้านอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะโดยมีดาราและผองเพื่อนศิลปินจากค่าย
อืม
อาร์ เอส มาร่วมแสดงความยินดีคับคั่งเลยทีเดียวอ่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเอ้ยสาวๆกิฟซี่เกอรี่เบอรี่นะคะหนุ่มแบ็คแจ็คโอ้โหมีคุณโยชิซีควินนะคุณป๊อปปี้ที ทีทูวันนะคะโอ้โหแล้วก็เพื่อนสมาชิกร่วมวงด้วยนะคะอย่างคุณป๊อป
สาว เรียกได้ว่าสาวสวยหนุ่มหล่อทั้งนั้นเลย
แล้วก็อาร์มรุกี้บีบีเอออยากไปนะถ้ารู้ว่าเนี่ยไปเขาไปเปิดร้านอย่างนี้อยากจะไปด้วยจริงๆ
นะ
<laughs> ไปแฝงตัวอยู่ในร้าน นะอืมแต่ว่าดีนะเปิดร้านส้มตำก็ถือว่าเป็นอาหารที่ทานง่าย
อืม
เข้ากันกับทุกคนแต่ว่าดาราเนี่ยเปิดกันนับ
เยอะมาก
ได้แล้วนะคะเออธุรกิจเกี่ยวกับนี้
แต่คนชอบกินไงส้มตำเปิดเท่าไหร่ก็ขายได้
อืม อืม
นะ
ยิ่งตำอร่อยด้วยแล้วเนี่ย
แน่นอน
แน่นอนเลยว่าอืมคนก็
ติด
เข้ามา
แล้วแต่ช่วงนะน้ำบางช่วงอะกินได้ทุกวันเลยเออ
ร้านเราอยู่แล้ว เออส้มตำใช่ไหมเพราะเธออาหารไม่ย่อย
เออกินได้ทุกวัน
เออ นี่ก็เหมือนกันคือแบบบางทีก็ไม่อยากกินแต่มัน <laughs> เป็นกฎบังคับว่ามันต้องกิน เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะกินแล้วมันก็เป็นอาหารที่ไม่เลี่ยน แล้วก็หลากหลายเออถึงมันจะไม่มีมันมันมีแต่ส้มตำมันก็ยังมีอย่างอื่นอะด้วยใช่ไหมที่
อืม กินได้ ตำขนมจีนลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะ
ลาบน้ำตก อะไรอย่างนี้เออ มันก็แก้เบื่อไปได้บ้างนะคะ
อืม
อ่า แต่เขาบอกว่าบรรยากาศในงานที่เขาเปิดร้านเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักเนาะ เพราะว่าเจ้าของร้านอย่างหนุ่มเอียงเนี่ยชวนเพื่อนศิลปินนะคะ ไปร่วมตำโชว์ด้วย โชว์แขกที่มาในงานนะคะ เอาเรียกได้ว่าไปทำให้ทุกคนอิ่มไปกับหลากหลายอาหาร แล้วก็หลากหลายที่หนุ่มเอียงยกมาเสิร์ฟนะคะ
อืม
โดยหนุ่มเอียงเขาบอกว่าดีใจมากที่เขาเนี่ยได้มาเปิดร้านนี่นะคะ อ่าเขาบอกว่าก่อนอื่นบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ชอบทานส้มตำมากเห็นไหมื
อ ม
อืมชอบทานอะไรก็ทำอย่างนั้นแล้วก็จะได้ผลดีนะคะ
นะ
ตามกลับมา
ค่ะ
และบางทีเนี่ยเขาไปกินส้มตำมาหลายๆร้านเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเออก็เรียกได้ว่าแบบคลากันไปเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเอางี้ดีกว่า ก็เลยมาแม่มีที่คนหนึ่งเขามาแนะนำแม่ครัวฝีมือดีในการตำส้มตำมาให้
อืม
ก็เลยไปลองชิมฝีมือเขาแล้วก็บอกเฮ้ยติดใจ อร่อย ก็เลยอยากลองมาเปิดร้านดูนะคะ
อืม
อืมทีนี้เขาเลยบอกว่า ก็นำชักชวนแม่ค้าคนนี้นะคะ มาเปิดร้านซึ่งร้านตำใจเนี่ยเปิดอยู่ที่โลตัสพลัสนะคะศรีนครินทร์ชั้นสองอ่ายังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะเขาบอกว่าแวะมา
แวะไปชิม
ชิมไม่ใช่แวะมาชม
แวะไปชิม
<laughs> แวะมาชมชมแวะมาชมส้มตำแล้วก็มาชิมคุณเอียง
พ่อค้า
เออไม่ใช่ <laughs> แวะมาชิมแล้วก็แวะมาชม
อืม
เอออาหารนะอืมอย่าเอาเรื่องส่วนตัวรวมสินะคะ
นะ อืม
แต่อย่างที่เขาบอกว่าเมนูเด็ดเนี่ยก็มีหลายอย่าง แต่ว่าที่ขึ้นชื่อสุดๆเนี่ยเขาแนะนำก็เป็นตำข้าวโพด
ค่ะ
อ่าพอวันนี้เขาบอกว่าได้ทำโชว์ฝีมือในวันที่เขาได้ไปเปิดร้านด้วยนะ อืม
อืมนะ
แนะนำเปิดร้านเป็นเมนูที่มีตำคนตำเยอะที่สุดเลยนะคะ มีคนสั่งเยอะที่สุด เพราะว่าพี่น้องศิลปินนะคะ ก็มาช่วยกันตำด้วยวันนั้น อืม น้ำชอบตำไหม
ฮะ
ชอบตำไหม
ไม่ชอบ
<laughs> ชอบโดนตำ
ไม่ชอบ
เอ้ย ชอบตำส้มตำ
ชอบสอดตลอดเลยอะ
<laughs>
แม่แนทดูอยู่แม่คะ
เขาไม่ดูหรอก
แนทแบบว่า
ช่วงนี้เขาไม่ว่าง
ใครบอกแม่แอบดูแม่เปิด
นะ
YouTube
อ่ะ อ่ะนะคะสำหรับใครที่สนใจร้านตำใจนะคะ อยู่ตรงโลตัสใช่ไหมอ่าศรีนครินทร์นะคะ
ค่ะ
ก็แวะเวียนไปได้นะคะอ่าร้านตำใจของหนุ่มเอียงรุกกี้บีบีนะคะ
อืม นะก็วันนี้ก็ได้รับสาระดีๆ จากพวกเราไปเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวันนี้ข่าวเวลาก็หมดลงแล้วแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงที่ช่วยให้คุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะ แล้วก็ accessory สวยๆจากร้านอะไรคะ
ใช่ จากร้านแพทบิวตี้ค่ะเออ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ
นะ ค่ะ
ทางช่อง INTV และ ที วี ดี ค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ